สวัสดีครับรายการคิดบวกคริสต์ plus พบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้พี่ยูกิก็ยังอยู่กับเราผมป๊อปก็ยังทำหน้าที่
ครับผม เหมือนเดิม
ที่จะดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
พี่ยูกิครับวันนี้เอง เราพูดกันสองครั้งครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ
ใช่
Facebook หรือสื่อออนไลน์
ใช่ ใช่ใช่
นะครับเราก็จะมีเซลฟี่บ้างอะไรบ้าง
อ่า
ช่วงนี้เป็นช่วงยอดฮิต
ใช่จริงๆแล้วเราอยากจะคุยเรื่องที่มันเป็นกระแสสังคม
กระแสสังคม
แล้ววันนี้กระแสสังคมที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือฟุตบอลโลก
อื
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆหลายๆคนผมเชื่อว่าเขาเฝ้ารอนะครับเยาวชนเนี่ยกำลังเฝ้ารออยากดูบอลโลกอยากดูดาราฟุตบอลที่เขาชื่นชอบเนี่ยลงไปเตะในบอลโลก
ม อื
อ่า
ม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบบอลโลกเหมือนกันพี่ป๊อปชอบไหม
ชอบ
นะตอนผมเชื่อว่าทุกคนตอนช่วงเป็นวัยรุ่นถึงตอนนี้ก็เถอะถึงตอนนี้ก็เถอะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับนะเราก็ร่างกายเราก็ไม่ไหวบางทีเราทำงานมาทั้งวันอยากจะรอดูสุดท้ายก็หลับไปก็มี แต่เรามองในมุมมองของเด็กเนี่ยเด็กบางคนตั้งตาที่จะรอดูบอลโลก
อืม
อย่างผมในวัยเด็กๆเนี่ยผมพยายามหาซื้อตารางที่มันเป็นตารางแข่งฟุตบอลในแต่ละวันนะ
อ๋อ
ว่าวันนี้ใครแข่งยังไงแข่งยังไงหรือว่าแม้กระทั่งซื้อเพื่อที่จะได้สติ๊กเกอร์มาแปะว่าทีมไหนมีอะไรบ้างนะเราเคยอยู่ในยุคนั้น
อ่าใช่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 เออ หรือว่าถ้าจำไม่ผิดหนึ่งสนามมี10ลูกฟุตบอลเคยเห็นไหม
ใช่เออเออแล้ว
อ่า เล่นกันแบ่งทีมกันได้อย่าง เก่งมาก
ใช่แล้วก็พูดถึงสนามในโรงเรียนเนาะเออแล้วก็บางทีลูกบอลมีบางทีไม่ใช่ลูกบอล
สนามโรงเรียน อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้มัดกลมๆก็เตะใช่ผมเชื่อว่าสนุกในเรื่องของการเล่นกีฬาแล้วก็สนุกในการดูด้วย
ก็เตะกันได้ ใช่
อย่างผมในวัยเด็กเนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็เคยเล่นพนันนะฟุตบอลนะ
อืม
แต่เราพนันแบบนี้เฮ้ยป๊อปนะว่าใครชนะคืนนี้เราว่าอังกฤษ
อ่ะแล้วนี่แหละแล้วว่าอย่างนี้
นะว่าบราซิลใช่ไหมใครแพ้เลี้ยงข้าวเรา
อ่า
ก็ดูกันแค่นี้
ก็เริ่มจากอย่างนั้น
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ครับ การพนันฟุตบอลมันเป็นเรื่องของธุรกิจ มันเป็นเรื่องของคนที่อยากจะหาผลประโยชน์จากเด็กเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากเด็ก
อืม โอ้น่ากลัวมาก
โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นนี่แหละ
ครับ
โดยเฉพาะเด็กที่ไม่มีเงินนะยังไงก็คือต้องขอพ่อแม่ยังทำงานไม่ได้
อืม
เด็กเหล่านี้ก็เข้าไปสู่กระบวนการที่จะแทงบอลผ่านทางโพยบ้าง เมื่อก่อนจะมีเด็กเดินโพยตามโรงเรียน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโพยมันถูกเอาไปดัดแปลงอยู่ในอินเทอร์เน็ต
อืม อ่ะผ่านโทรศัพท์
อ่า ใช่ครับผ่านโทรศัพท์ผ่านทางเว็บต่างๆโดยเฉพาะเว็บที่แบบเด็กสามารถดูฟุตบอลได้ เด็กก็สามารถที่จะ login เข้าไปแล้วก็
อืม
แทงพนันบอล
มีเครดิตมีอะไรก็ว่าไปแล้วก็หักจากตรงนั้นไป
ใช่ใช่ ใช่แล้วตรงนี้มันทำให้ผมว่าเสน่ห์การดูบอลมันเริ่มหายไปแล้ว
อืมไม่ดูเป็นกีฬา
การที่จะ ใช่ไม่ดูเป็นกีฬาไม่ได้สนุกไม่ได้เกิดการเรียนรู้ที่จะแพ้หรือชนะแต่มีความรู้สึกเคร่งเครียด
อืม
สมมติคู่นี้แพ้คู่ต่อไปจะต้องเอาให้ได้
อ๋อ
ใช่ไหมอย่างน้อย
ก็ลุ้นแต่ว่าไม่ได้ลุ้นกีฬา
ใช่แล้วก็กลายเป็นปัญหาสังคมละตอนนี้เด็กเด็กติดพนันบอลเด็กติดบอล ก็ต้องไปหาทางที่จะทำอาชญากรรมเพื่อให้ได้เงินมา
ความตั้งใจเรียนก็หายไปนะ
ใช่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 
เพราะว่าเขาจะจดจ่อเขาจะลุ้นว่าคืนนี้ทีมไหนนะ
ใครใช่
เราจะแทงกับใคร
ใช่ใช่
เราจะไปเสาะหาข้อมูลว่าทีมนี้ชนะหรือแพ้
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการเรียนทุกอย่างถดถอยลงหมดเลย
อืม
อันนี้คือผมว่ามันเป็นความผิดพลาดในการดูฟุตบอลที่เริ่มไม่สนุกแล้ว
วิธีแก้ไขครับในมุมมองของพี่ยูกิคิดไง
ต่างจากที่เราคุย อ่า ต่างจากที่เราคุย
ครับ
เรามองฟุตบอลเป็นกีฬาผลแพ้ชนะทำให้เรารู้จักแพ้และรู้จักชนะ
อืม
สมมุติผมเชียร์ทีมหนึ่งที่ผมชอบแล้วทีมที่ผมชอบเกิดแพ้
ครับ ครับ
ผมว่าการดูกีฬาในลักษณะแบบนี้จะทำให้เรารู้จักแพ้และยอมรับได้
อืม
และขณะเดียวกันเราดูกีฬาแบบนี้เราก็ไม่รู้สึกที่จะอึดอัดหรือว่าหงุดหงิดจนเกินไป
ไม่เคร่งเครียดกับมัน
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังกับผลที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเท่าไหร่
คือถ้าแพ้ก็ไม่ได้เสียอะไร
ใช่ใช่ครับ
แต่เรากลับเรียนรู้บางมุมมองด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าฝากข้อคิดก็คือว่าเด็กๆครับเยาวชนครับ การดูฟุตบอล หรือการดูกีฬาอะไรต่างๆก็ดีถ้าจะให้สนุกเนี่ยอย่าเอาเรื่องการพนันเข้ามา เมื่อไหร่ที่การพนันเข้ามาปุ๊บเราจะไม่สนุกทันที แล้วฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับถ้าลูกๆเนี่ยพักนี้มีเรื่องปัญหาการใช้เงินหรือว่าเครียดหรือว่าเก็บตัว ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าไปคุยกับเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องพนันฟุตบอลหรือเปล่า อันนี้จะช่วยให้ครอบครัว
อืม
มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับทั้งร่างกายและทั้งจิตใจด้วย
สุขภาพกายดีสุขภาพจิตแข็งแรงด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็ขอบคุณพี่ยูกิมากนะครับสำหรับวันนี้เองคำเตือนดีๆคุณพ่อคุณแม่สอดส่องดูแล
ครับ ครับ
คุณลูกมีความสุข
ครับผม
นะครับก็วันนี้เราก็หมดเวลาลงนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ใช่